การประมวลผลแบบกริดนะคะ การประมวลผลแบบกริดเป็นการนำเอาคอมพิวเตอร์แต่ละตัวที่มีความสามารถในการประมวลผลสูงหลายเครื่อง มาทำงานเชื่อมต่อกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมความสามารถในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ มาใช้งานที่ต้องอาศัยความละเอียดในการคำนวณที่ซับซ้อน โดยจะมีรูปแบบการประมวลผลลักษณะที่เป็นการกระจายตัวออกไปเป็นส่วนๆ เพื่อไปใช้ประมวลผลไปยังหน่วยประมวลผลในแต่ละหน่วยที่กระจายกันอยู่ผ่านเครือข่าย ภาพนี้จะแสดงถึงแบบจำลองทั่วไปของระบบการประมวลผลแบบกริด ซึ่งลักษณะของแต่ละกริดจะประกอบด้วยเป็นคลัสเตอร์ในแต่ละคลัสเตอร์ ซึ่งในแต่ละคลัสเตอร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยงานที่ลักษณะของเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเสมือนหรือ virtual organization นะคะ โดยจะทำหน้าที่ในการติดต่อกับคลัสเตอร์แต่ละคลัสเตอร์ และยังทำหน้าที่ในการติดต่อกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ภายในคลัสเตอร์ด้วยกัน และยังเกี่ยวข้องกับระบบการเก็บข้อมูลนะคะ และรวมถึงในส่วนที่เป็นการติดต่อสื่อสารผ่านดาวเทียม และในแต่ละคลัสเตอร์จะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารร่วมกันใช้งานทรัพยากรต่างๆ ร่วมกันได้ ต่อมาสถาปัตยกรรมแบบกริด สถาปัตยกรรมแบบกริดนะคะ สามารถเรียงต่อกันโดยจะแบ่งเป็นระดับชั้นของการบริการนะคะ โดยภาพกอไก่จะเป็นการเรียงต่อของระดับชั้นของกริดบริการในลักษณะที่เป็น stack โดยเปรียบเทียบกับแบบจำลองที่เป็นโปรโตคอล TCP/IP นะคะ โดยจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับระดับชั้นประยุกต์หรือระดับชั้นแอปพลิเคชัน ซึ่งก็จะเสมือนกับระดับชั้นแอปพลิเคชันในแบบจำลองโปรโตคอล TCP/IP และในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับการบริการทรัพยากร บริการการติดต่อเชื่อมต่อก็จะเกี่ยวข้องกับระดับชั้นขนส่งในระดับชั้น TCP หรือว่าการเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่าย ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับระดับชั้น Network ในโปรโตคอล IP หรือ Grid Fabric จะเสมือนทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกันระหว่างลิงก์เชื่อมโยงกันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบจำลองโปรโตคอล TCP/IP รายละเอียดของการเรียงต่อระดับชั้นของกริดบริการในแต่ละระดับชั้นนะคะ ระดับชั้นประยุกต์หรือระดับชั้นแอปพลิเคชัน จะทำหน้าที่ติดต่อกับระดับชั้นบริการในชั้นถัดไปคือระดับบริการรวบรวม บริการรวบรวมจะทำหน้าที่รวบรวมระดับรวบรวมการบริการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยจะ สนับสนุนกับระดับชั้นบริการทรัพยากร เพื่อให้ grid ในแต่ละ grid สามารถเชื่อมต่อกันใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ โดยมีระดับชั้นบริการเชื่อมต่อ จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อ สนับสนุนการใช้งานทรัพยากรต่างๆ โดยระดับชั้นบริการเชื่อมต่อจะทำหน้าที่ ติดต่อกับ Grid Fabric ซึ่ง Grid Fabric จะทำหน้าที่ในการให้เป็นทรัพยากร ต่างๆนะคะเพื่อสนับสนุนให้กับระดับชั้นบริการได้ใช้งาน เช่น Grid Fabric จะประกอบไปด้วยทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมโครงสร้างพื้นฐาน ทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการทำงาน ค่ะ